อันนี้ก็เบิ่งแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าเท่า เฮ็ดกินหยังอันนั้นน่ะ
ต้มสุกี้
ต้มสุกี้เด้อพี่น้องเอ้ย ต้มสุกี้ โอ้ มีกุ้ง มีแครอท นี่แหละพี่น้องเนาะ
ต้มปลา
ต้มสุกี้ ต้มปลา นี่ต้มปลาพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเท่าน่ากิน มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มปลาสดๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเนาะ มื้อนี้ก็เฮือนครัวอาจสิฮกแน่น้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็หลายอย่างอะไรพี่น้องเนาะ มันก็สิฮกแน่นะ นี่แหละพี่น้อง มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ใส่น้ำจิ้ม
เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย มะฮุ่งเฮิมกับมะฮุ่งดิบ แล้วก็นี่ผักบัว ผักหอมอะไรพี่น้องเนาะ เด็ดมา อันนี้ก็น่าจะเป็นวุ้นเส้นนะพี่น้องเนาะ
ใส่น้ำมันหมี่เลย
นี่นะพี่น้องเนาะ เวลาเฮ็ดกินแบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เสร็จลงมัน เอามีดมาเยอะมา แมวกับแมว
เฮ็ด
ใส่เบิดเบิด เต็มหม้อที่
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้ว เพิ่นสิกินหมด
เต็มหม้อ เต็มหม้อเลยพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดของกินของอยากพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย FC มาซิมฝีมือแม่บ้านนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บบ่ หรือว่าจั่งใด แมวขาวกับเผาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็อยากกินแง้วๆ เลยเนาะ เพิ่นก็ฮ้องนะพี่น้องเอ้ย นี่เลยพี่น้องเอ้ย
แมวอยากเอาไหม
แมวก็อยากกินนี่เกินพี่น้องเอ้ย ฝนอาจสิหิว อันนี้
แซ่บเลย เห็ดยังบอกว่าเอาไว้เห็ดอีกมื้ออื่น
เอาไว้ใส่อีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะกิน
มันหลายเห็ดบ่
หลายอย่างกินทีละน้อยเอา พอมันหลายเราก็ต้องแบ่งกินไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ากินหมดบาดเดียวก็หมดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ต้องแบ่งไว้กินมื้ออื่นนำแน่เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ การเฮ็ดกับข้าวนี่ตอนนี้มาอีกแล้ว ตัวป่วนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แมวดำน้อยนี่
พอแล้ว
แมวสองตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวป่วน หัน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 
ดื้อเด้อ บ่ดื้อไปถาม สิได้เอาอะไรไป
ป่วนพี่น้องเอ้ย
พอเลย พอแล้ว เต็มหม้ออะไร
นี่พี่น้องเต็มหม้อเอเล่ใช่ปะ สุกี้พี่น้อง
กุ้งตัว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน กุ้งตัวบะเริ่มบัดล่ำ เอาไปแช่ไว้ก่อนก่อนนะ
เอาน้ำจิ้มกัน
นี่เลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายผมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วิถีชีวิตแบบนี้แหละถ้ามีก็พอได้กินของดีๆแน่พี่น้องเนาะถ้าว่า อันนั้นกะ เวลานั้นกะ บ่มีก็บ่ได้มีแนวกินคือกันนะพี่น้องเอ้ย
จงแม่ว่ามีใช่ปะ เอาต้มปลาก่อน
บอกทางนั้นตักต้มปลา ดังถ่านดังพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บ่มีแก๊ส <coughs>
พอ
ปลามัน แมวมันได้ยินกินปลากินอาหารนะพี่น้อง มันก็เลยฮ้องแอวแอวมันก็อยากกินคือกันกับคนเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ มันก็อยากกินคือกันมันหอมเฮ้ แบบเนี้ย
ดื้อได้ปะ ดื้อดื้อดื้อ
นี่แหละพี่น้อง การกินการอยู่ ของเฮาเนาะ พร้อมด้วยครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะ ทั้งหมอจอยก็ได้ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ซี เนาะ
เอาไปแม่จะกินนะ แม่ไปกินนี่เอาแช่ไว้ก่อน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เอาเข้าตู้ก่อน
นี่นี่
ไข่
นี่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  นี่เกลือแมวพี่น้องเลยนะฮะ แงวแงวแงวมัน นี่แหละ ครอบครัว สบายดี
สบายดี สบายดีไหมคะ
สบายดีน้องปาม นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
เอาใส่กล่องให้กินกันนะ กินใส่กล่อง มากัน
นี่แหละเพิ่นก็ พากันกินพี่น้อง
เอาวุ้นเส้นมา
มากินนำกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
จักแขนเอาจองใหญ่ยังก็เห็น กุ้งสองโต กิน
นี่แหละพี่น้องเนาะ กินนำกันหลายคนมาเด้อพี่น้องเอ้ย
วุ้นเส้นเลย
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาอยู่ป่ะ จ่ายเว้ย
เดี๋ยวกัน
กินข้าวก่อน
มีข้าวกันค่อยว่าอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินสุกี้นำกัน แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ปาโธ่
มีกุ้ง
เต็มหม้อพี่น้อง
มีกุ้งด้วย
มาเด้อ FC กินกับกินพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ยังขาดอีกผู้หนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น อยู่ในบ้านนั่นแหละ ยังขาดลูกสาว นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตของ บ่าวจ่อยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ละมื้อ
ดื้อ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 มาทางนี้มีให้กินไส้กรอกบ่กินเลย นี่เอาปลาเนี่ย เอาปลาเนี่ยมาทางนี้ กินที่ละเข่าบ่กินเนาะ ต้องห้อง
มามาพี่น้องมา กินนำกัน
คนละมากินไม่ค่ะ มาเลยมาเลยกินข้าวเด้อ แซ่บบ่
จิ้ม
หืม
จิ้ม
มันกินเผ็ดเหรอ ไม่ว่ารับผสมไหมเนี่ย เราชีผสมไหมเนี่ย นี่กินแล้วได้ใส่น้ำจิ้มมันก็มี กินไข่ปลาก็ แซ่บว่าต้องปลา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตธรรมชาติบ้านนอกของนาเฮาก็กินข้าวกินน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง เนาะ บ่าวจ่อยก็สิกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวจ่อยก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ก็มากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แต่ว่าบ่าวจ่อยบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยแน่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปมากะบ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดดอกพี่น้องเนาะ อยากให้มีคนเบิ่ง FC เบิ่งยาวๆแน่พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามี FC แต่ว่าบ่าวจ่อยก็ FC บ่หลายปานใดพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ่ายครอบครัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ การกินข้าวกินน้ำเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตบ้านนอกของนาเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อน ความอบอุ่นในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีและสบายดี สบายดี นี่แหละพี่น้องเนาะ งานแต่ง
เออ
ผูกแขน วิถีชีวิตของชาวบ้าน บ่ไซไปไส
เอา
เอา นั่ง นั่ง นั่ง
เอาเลยว่านี่ เออ ดูสิข้าวนั่งกินอยู่ในก็เอาเมือให้ลูกนะ เอาเด้อ
ผูกแขนแรกอะ เชิญตั้งโต๊ะตั้งๆ เด้อ อย่าเฮ็ดคือไปเลี้ยงงัวโคกอะไรบ่ได้เด้ เออ เฮ็ดคือยามฝนตกลิ้นนี่
ช่องมันก็ปล่อยน้ำนั่นคือผู้เมื่อเป่าก็มี
เออ
เจ้าก็เบิ่งกันว่า
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
เด้อ ท่านสินั่งก็นั่งโต๊ะ ก็มานั่งโต๊ะกับตาด้านเพิ่นน่ะก็ไปต้องไปเฝ้าไปอยู่กับมันพออะไร
เอ
อ จะไปเฝ้าเดี๋ยวคนมัน
เอ้า เฮาเว้าอยู่ เฮาว่าเห็นแต่ประตูผู้เดียว มีแต่มีตู้มันน่ะแล้วอยู่ แล้วก็
บ้านมันมาเลย ค่อยไป
สินั่งอยู่นะ
แห้งจะตู้เป็นเจ้าที่ไปนั่ง
ซื้อมา
สินั่งเลยได้
ไปตู้เขานั่งแล้ว จะนักจะเต็มแล้วไปตู้เขาบ่เอาเข้ามาเพิ่นก่อนหาพักก่อนเด้อตู้เด้อ
เอาข่าวไหม
เอาไปได้สองคนนั่งสามคนสามถุงนั่งสี่คนสี่ถุง นั่งเบิ่งก็นั่งนั่นแหละ
นั่งจักคนไปตู้
เอาไปนั่งทำนั่นนะ
เอา
สักคนสามคนอยู่เลย
สามคนเอาบ่สาม แค้นเขาเลย ยังไม่ได้กินแค้นเขาเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กินแค้นเขาเลย
แค่เขาก็น้ำก็เด้นะน้ำก็มีอยู่
เอามาสามถุง เออ
ไป
อีกถุงนึง
สอง
คนละถุงเลย กินผักไปก่อน
น้ำมันนี่เด้อเข่นเข่าเด้อ
แล้วนั่งกินนะว่าน่ะ
อืม
แล้วนั่ง
อืม
เอานั่งก็ต้องเอาเป็นผ้าเข่าแล้วว่าเจ้าเข่าเป็นถุง
อ้าวจักแล้ว
นอกจากว่าผู้บ่ได้นั่งกินช่างเอาเป็นผ้าอันนั้น
คอยกับพระจักคือกันเนาะ เอา เจ้าของ
วันพฤหัสวันพฤหัสจะได้ตามเบิ่ง
ทั้งวันพุธ
บ่มันเป็นพฤหัสไหน
นี่พี่น้องเลย
วันพฤหัสวันค้านได้
อืม
เราไปซื้อถุงยางไป
ถุงยางทั้งมา
ถุงยาง300คนมายังหมดเช้า อยู่กับไผ่กระบอก
ถุงยางลายได้ลายว่าถุงยางบ่